วาระที่ หนึ่งจุดสามจุดหก กระทู้ถามแยกเฉพาะที่ สามร้อยห้าสิบ เรื่องติดตามข้อเท็จจริงของนายคณากรเพียรชนะ ของท่านสสประเสริฐพงษ์สอนนุวัฒน์ ถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ในการนี้เพื่อประโยชน์ในการตอบกระทู้ถามแยกเฉพาะ ผมได้อนุญาตให้ผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมสนับสนุนข้อมูล ในการตอบกระทู้ถามแยกเฉพาะคือ นางสาวยุพาพรศิริกิจพานิชกุล ผู้อำนวยการกองกฎหมายสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรม ตอนนี้ที่ประชุมพร้อมนะครับผู้ถามผู้ตอบพร้อมขอเชิญท่านสสประเสริฐพงษ์ถามครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมประเสริฐพงษ์สอนวัฒน์ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่ออดีตอนาคตใหม่ปัจจุบันพรรคก้าวไกล ขอ ตั้งกระทู้ผ่านท่านประธานสภาไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านสมศักดิ์เทพสุทิน เรื่องติดตามข้อเท็จจริงของนายคณากรเพียรชนะ ซึ่งต้องขอกราบอภัยไปยังครอบครัวของท่าน แล้วก็ขอแสดงความเสียใจด้วย ผมก็จะขอทำดีอุทิศแด่ผู้เสียชีวิตนะครับซึ่งจำเป็นที่จะต้องนำมาตั้งกระทู้เพราะก่อนเสียชีวิตท่านก็มีข้อเรียกร้อง สองสาม ประการ ในคำแถลงการของท่าน เนื่องจากว่าเหตุการณ์ ที่นายคณากรเพียรชนะผู้พิพากษาหัวหน้าคณะศาลชั้นต้น ในศาลจังหวัดยะลาที่ ก่อเหตุนะครับยิงตัวเองเสียชีวิต นะครับแต่ก่อนหน้านั้น ในห้องพิจารณาคดีที่ศาลจังหวัดยะลาเหตุเกิดเมื่อวันที่สี่ตุลาหกสองนะครับ สองปีกว่ามาแล้วจนกระทั่งท่านก็ถูกตั้งกรรมการสอบสวน ถูกตั้งเรื่องวินัย และต่อมาท่านก็ ยิงตัวเองเสียชีวิตที่บ้านพักที่จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่เจ็ดมีนาเสียชีวิตไปก็เกือบสองปีแล้ว ซึ่ง ท่านมีประเด็น เรียกร้องให้แก้ไขพระธรรมนูญศาลยุติธรรม และก็ขอให้มีการยกเลิก ร่างการตรวจร่างคำพิพากษาก่อนอ่านให้คู่ความฟัง เพื่อไม่ให้เกิดการแทรกแซงคดี ซึ่งคำแถลงการของท่านในยี่สิบห้าหน้านะครับท่านพูดชัดว่า ถูกแทรกแซงอย่างหนัก จากอธิบดีผู้พิพากษา นะครับซึ่ง ข้อสงสัยเหล่านี้เมื่อปรากฏข้อเท็จจริง แก่สังคมก็มีการถกเถียงว่าการกระทำของท่านเนี่ยกระทบถึงระบบยุติธรรมของเมืองไทยมากมายนะครับ สองข้อเรียกร้องของท่านจะได้รับการแก้ไขหรือไม่ นะครับแล้วก็การที่รัฐมนตรี จะได้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ที่มาที่ไป อย่างไร ได้ข้อสรุปไหม ตามข้อเรียกร้องของท่านผู้เสียชีวิตผู้พิพากษานะครับ แล้วก็ คำสำคัญครับท่านประธานฮะ คือคำที่ท่านคณากรบอกว่าคืนคำพิพากษาให้ผู้พิพากผู้พิพากษากับคืนความยุติธรรมให้ประชาชน นะครับ ซึ่ง แน่นอนว่า จดหมายลาตายในวาระสุดท้ายของท่านเนี่ยทำให้สังคมรู้ว่า รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่ประชาชนมีส่วนร่วมในการยกร่างมีความสำคัญมากและเป็นประชาธิปไตยมากที่สุด และเพราะประชาชนมีส่วนร่วม และก็ไม่เปิดโอกาสให้มีการแทรกแซงความยุติธรรมจากคำพิพากษาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การตั้งกระทู้ของผม ครั้งที่หนึ่งอาจจะมีหลายคำถามที่ท่านรัฐมนตรีสามารถให้ความกระจ่างได้เพราะขนาดผู้พิพากษาถึงขนาดยอมเสียสละชีวิต กระทรวงเองเนี่ยครับได้ตั้งกรรมการ ได้มีการคิดวิเคราะห์สนใจ ได้ถอดบทเรียนไหมได้ทบทวนไหม เกี่ยวกับเนื้อหา คำแถลงการยี่สิบห้าหน้า นะครับซึ่งบอกว่าถูกแทรกแซงอย่างหนักเนี่ยกระทรวงได้เข้าไปดูแลหรือไม่อย่างไร ซึ่งในกระบวนการกระทรวงยุติธรรมที่ดูแลนะครับไม่เฉพาะดูแลเรื่องศาลเรื่องกรมราชทัณฑ์ด้วย การเสียชีวิตของท่านเนี่ยมีปัญหาความยุติธรรมแน่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คำถามของผม นะครับเพื่อให้ท่านรัฐมนตรีได้ตอบในครั้งที่หนึ่งผมคิดว่าท่านสามารถอธิบายให้สังคม ผ่านนะครับการตอบคำถามผ่านสภาแห่งนี้ได้ นะครับซึ่งท่านเองท่านก็ มาจากอำนาจนิติบัญญัติแล้วก็ไปเป็นอำนาจบริหารคือรัฐมนตรีผมคิดว่าท่านคงพูดคุย กันในวงในได้นะครับรัฐมนตรีพูดคุยได้แน่ตัวผมคงเอื้อมไปไม่ถึงนะครับ รวมทั้งประเด็นเรื่องการยิงกันในศาลจันทบุรีนะครับเรื่องมันมุ่งสู่กระบวนการ Court of Martial เนี่ยมีตำรวจศาลไหมเรื่องความปลอดภัยของศาลมีการปรับแก้ไขอย่างไร การตายของผู้พิพากษาไม่เคยมีมาก่อนนะครับในประวัติศาสตร์ชาติไทยเพราะฉะนั้นนี่คือปัญหาของกระบวนการยุติธรรมซึ่งคำแถลงการเนี่ยผมอยากให้ท่านรัฐมนตรีนะครับว่าได้ไปอ่านด้วย ผมคิดว่าคำแถลงเนี่ยชัดเจนว่าคดีนี้ไม่ใช่คดีความมั่นคงไม่ใช่คดีก่อการร้าย โจทก์ก็ไม่ได้ฟ้องฐานนี้แต่พยานหลักฐานกลับเกิดจากหรือเกิดมีขึ้นในขณะที่จำเลยทั้งห้าถูกควบคุมที่ศูนย์ซักถามเป็นเวลานานในฐานะผู้ต้องสงสัยตามกฎอัยการศึก และเขียนชัดว่าอธิบดีแทรกแซง แถมยังบอกด้วยครับว่า ผู้พิพากษาศาลชั้นต้นอื่นๆก็โดนกระทำไม่แตกต่างกัน เจ็บช้ำและกำใจไม่ต่างกัน เพราะฉะนั้นท่านรัฐมนตรีน่าจะเคยได้รับข้อมูลน่าจะได้อ่านคำแถลงการข้อเรียกร้องข้อขัดข้องของผู้พิพากษาก็อยากให้ท่านรัฐมนตรีได้ตอบ คำถามในเบื้องต้นครั้งที่หนึ่งว่ากระทรวงยุติธรรมมีนโยบายหรือแนวทางการแก้ไขเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ หรือไม่อย่างไร มีรายละเอียดหรือไม่ครับขอบคุณครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีตอบครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวง ยุติธรรม ขอตอบ กระทู้ของ ท่านสสประเสริฐพงษ์สอนนุวัฒน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลบัญชีรายชื่อ ในแนวทาง ของการทำงานของกระทรวงยุติธรรมยึดมั่น ในเรื่องของ ความเป็นธรรมให้ความเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชน อย่างเคร่งครัด แต่อำนาจ ทั้งสามอำนาจ ในรัฐธรรมนูญ ของประเทศไทย ของไทยเราเนี่ย มีฝ่ายบริหารซึ่งมีท่านนายกรัฐมนตรี เป็นเป็นผู้บริหารเป็นประมุขของฝ่ายบริหาร ฝ่าย นิติบัญญัติคือท่านประธานสภา ผู้แทนราษฎรหรือประธานรัฐสภา เป็นประมุข และทางศาล ประธานศาลฎีกา เป็นประมุข เรื่องที่เกิดขึ้น เป็นส่วนของ ฝ่าย ตุลาการ ในส่วนของตุลาการ และฝ่ายบริหารนั้น แยกอำนาจ ออกจากกันโดยเด็ดขาด เดิมทีเดียว เราอาจจะมีความเข้าใจสับสนและมีผู้คนถามผมตลอดเวลาว่า เรื่องของศาล กับกระทรวงยุติธรรมเนี่ย เรา บริหารจัดการ ไปด้วยกัน ในลักษณะของความสงสัยและความต้องการอยากจะรู้อยากจะเห็นของผู้คนออกไปลักษณะนั้น ผมบอกว่า ในเรื่องของศาลเนี่ย เราไม่สามารถที่จะไปก้าวก่ายได้ และในอำนาจของศาล ซึ่งศาลเป็นผู้กำหนดอย่างเช่นกำหนดผู้คนที่ทำผิดแล้ว กำหนดโทษให้ ฝ่ายกระทรวงยุติธรรมก็รับ ผู้ที่ ถูกกำหนดโทษแล้วเป็นนักโทษ มาบริหารโทษ ดังจะเห็นว่าใน บางโอกาสสภาผู้แทนราษฎรหรือวุฒิสภาก็มีการพูดคุยวิพากษ์วิจารณ์ว่า กระทรวงยุติธรรมบริหารโทษ บางครั้งก็ยังเข้าใจว่าเราไป กระทรวงยุติธรรมเนี่ยไป ลด โทษของผู้คนที่ที่ถูกศาลสั่งหรือมีคำสั่งจากศาลแล้วว่า จาก ยี่สิบ ปีเหลือโทษสิบปีหรือห้าปีจริงๆแล้วไม่ไม่เป็นเช่นนั้นเลยครับ ในการที่บริหารโทษเราบริหารเสร็จ ว่าโทษเขาควรจะได้รับการลดหย่อนเท่าไหร่เนี่ยเราต้องขออำนาจ ของศาลให้ออกคำสั่งนะครับมาว่า ผู้นั้น ประพฤติดีทำดีสมควรที่จะได้ รับการลดหย่อน ออกมาตามแนวทางหรือ พัก โทษด้วยเหตุพิเศษหรือเหตุปกติต่างๆเหล่านั้นเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องขอจากศาล เพราะฉะนั้นในสิ่งที่ พระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้ บัญญัติ แยก อำนาจหน้าที่ออกจากกันโดยเด็ดขาด เพราะฉะนั้นกระทรวงยุติธรรมไม่อาจก้าวล่วงในอำนาจของการพิจารณาพิพากษาอรรถคดีหรือการดำเนินการอื่นใด ภายในของฝ่ายตุลาการได้เลยนะครับและยิ่งในคดีที่ว่า ท่าน ผู้พิพากษาคณากรเพียรชนะเนี่ย ได้ทำการอัตวิบาก กรรมยิงตัวตายหรือฆ่าตัวตายเนี่ย ทั้งสองครั้งตรงนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่ในส่วนของเจ้าหน้าที่ของ ตำรวจหรือ ศาลจะต้องพิจารณาดำเนินการนะครับแล้วจะมาบอกว่ากระทรวงยุติธรรมไปทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยต้องเรียนว่า เราไม่สามารถที่จะไปล่วงละเมิดอำนาจศาลในการดำเนินการ แต่ผมมั่นใจอย่างยิ่งว่าที่ท่านสสประเสริฐพงษ์เนี่ย ได้กรุณานำเรื่องนี้มาพูดก็ได้เห็นถึงความสำคัญ ของ อดีตผู้พิพากษาคณากรเพียรชนะที่ได้ทุ่มเทในเรื่องของความตั้งใจ ในการที่จะพิจารณาหรือว่ายึดมั่นแนวทางของรัฐธรรมนูญราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ในมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบแป ด หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ และ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กำหนดให้ พิจารณาพิพากษาอัตคดีเป็น เป็นอำนาจของศาลซึ่งต้องดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายโดยผู้พิพากษาและตุลาการมีอิสระ ในการพิจารณาพิพากษาอัตคดี ตามรัฐธรรมนูญและกฎหมาย ซึ่งในการจัดตั้ง วิธีพิจารณาคดีและการดำเนินงานของศาลยุติธรรมต้องเป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยการนั้น และในการบริหารงานบุคคลที่เกี่ยวกับผู้พิพากษาศาลยุติธรรมนั้นเป็น มีความเป็นอิสระ การดำเนินการโดยคณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรมประกอบไปด้วย ประกอบกับพระธรรมนูญศาลยุติธรรมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มาตรา ห้า มาตรา สิบเอ็ด กำหนดให้อำนาจประธานศาลฎีกามีหน้าที่วางระเบียบ ราชการฝ่ายตุลาการของศาลยุติธรรมเพื่อให้เป็น เป็นการดำเนินการให้กิจการของศาลยุติธรรมให้ ไปโดยเรียบร้อยและเป็นระเบียบ ด้วยกันมีอำนาจให้คำแนะนำแก่ผู้พิพากษาในการปฏิบัติตามระเบียบวิธีการต่างๆที่กำหนดขึ้นโดยกฎหมาย หรือโดยประการอื่นให้เป็นไปโดยถูกต้อง ก็หมายความว่า ในชั้นบังคับบัญชาต่างๆเหล่านั้นสามารถให้คำแนะนำ ให้แก่ ผู้ ใต้บังคับบัญชาในส่วนงานต่างๆซึ่งผมคิดว่าก็เป็นรูปแบบของการบริหารราชการทั่วไปนะครับที่จะให้ บังคับบัญชาต่างๆเหล่านั้นแต่ว่าในความเห็น ของ กฎหมายรัฐธรรมนูญถ้าเราอ่านอย่างตรงไปตรงมาแล้วเนี่ยถ้าเราคิดว่า เราอยู่ด้วยตัวตัวตัวเราคนเดียวหรือแม้แต่ในเรื่องของรัฐมนตรีเนี่ย จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นเรื่องใหญ่ ในการแก้กฎหมายเนี่ย รัฐมนตรีก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเสนอกฎหมายในนามของ รัฐมนตรีกระทรวงนั้นๆในสภาผู้แทนราษฎรมันก็ต้องผ่านความเห็นชอบของ คณะรัฐมนตรี นะครับมันมีขั้นตอนของการบริหารจัดการตรงนี้นะครับแล้วเราก็ได้ได้เรียนกับเรียนท่านประธานไปแล้วว่า อำนาจในการแบ่งส่วนราชการการปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมนั้นเนี่ย มันเป็นกฎหมายที่บังคับเราไม่สามารถที่จะไป ล่วงละเมิดอำนาจของศาลต่างๆเหล่านั้นได้ตามที่ท่านต้องการอยากจะให้กระทรวงยุติธรรมเข้าไปจัดการหรือดูแลในส่วนตรงนี้เนี่ยผมก็เรียนว่าไม่สามารถทำได้นะครับไม่สามารถทำได้แต่ว่าถ้าหากว่า ในเรื่องนี้ถ้าจะให้ผม ช่วยคิดนะครับถ้าท่าน สสประเสริฐพงศ์สอนนุวัฒน์เนี่ยอยากจะให้ รู้ถึง ผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรงคือประธานศาลฎีกาเนี่ยก็สามารถ ขอผ่าน ตาม แนวทางประมุข ของฝ่ายนิติบัญญัติ คือทำเรื่องผ่าน ท่านประธานรัฐสภาเนี่ยส่งไปถึงประธาน ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้มีการดำเนินการในส่วนต่างๆเหล่านั้นได้จะเป็นเส้นทางตรงกว่านะครับที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่อย่างไรก็ตามครับเรื่องนี้เนี่ยในเรื่องของ คดีความเนี่ยก็มีผู้คนเสียชีวิต ห้าคนนะครับห้าคน เอ่อ เป็นการฆ่าห้าศพนะครับมันเป็นเรื่องที่รุนแรง กระ สะเทือนหรือกระทบจิตใจของผู้คนมากมายหลายอย่างหลาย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 ท่านนะครับแล้วก็ ดูเหมือน การนัดฟังคำพิพากษาในศาลชั้นต้นนะครับที่ ผมได้ศึกษามาคือวันที่สิบเก้าสิงหาคมหกสอง แล้วมีการเลื่อนคำพิพากษาก็อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้ เกิด อัตวิบากกรรมก็ได้หรืออย่างไรนะครับอันนี้ผม ก็คิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นที่ท่านสสประเสริฐพงศ์ สอนวัฒน์ได้นำมาพูดคุยถามนั้นก็ล้วนแต่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งแต่ว่าถ้าจะไปให้ถูกช่อง ก็อย่างที่ผมได้แนะนำไปนั้นก็ผมขอตอบในชั้นต้นเท่านี้ก่อนขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับเชิญท่านประเสริฐพงศ์ถามคำถามที่ครั้งที่สองครับ
ครับเรียนท่านประธานนะขอบคุณท่านรัฐมนตรีที่มาตอบนะผมคิดว่าผมใช้ช่องทางที่ถูกต้องตามอำนาจหน้าที่ของสสในการตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรีได้ซึ่งคำถามของผมเนี่ยไม่ได้ต้องการให้ท่านรัฐมนตรีเข้าไปล่วงละเมิดอำนาจศาลนะครับ ผมต้องการให้ท่าน สามารถที่จะ สอบถามข้อเท็จจริงนะครับว่ามันมีแนวทางการแก้ไขเพื่อป้องกันไม่ให้บุคลากรในสังกัดกระทรวงยุติธรรมเนี่ยทำอัต วิบัติกรรมตัวเอง ป้องกันได้อีกหรือไม่นะครับรายละเอียดท่านก็ไม่ได้ตอบก็ไม่เป็นไร ที่สำคัญนะครับผมคิดว่า ช่องทางที่ตั้งกระทู้ถามท่านรัฐมนตรีเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าสิ่งที่ท่านบอกว่า ท่านยึดมั่นกระทรวงยุติธรรมยึดมั่นในให้ความเป็นธรรมกับประชาชนอย่างเคร่งครัดเนี่ยตอนนี้สังคมมันมีคำถามอยู่ไงครับท่านประธาน ว่าขนาดผู้พิพากษาถึงขนาดฆ่าตัวตายขนาดนี้ แล้วก็มีข้อเรียกร้องนะครับใน ในคำแถลงการแล้วก็เป็นคำนะครับที่ทุกคนทราบกันว่าคืนคำพิพากษาผู้พิพากษาคืนความยุติธรรมให้ประชาชนตรงนี้รัฐมนตรีท่านเกี่ยวข้องด้วยแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ย คำถามครั้งที่สองของผมเนี่ยผมอยากให้ท่านรัฐมนตรีนะครับ ได้โปรดนะครับว่า ถ้าท่านบอกว่าท่านอาจจะติดขัดว่าไม่สามารถเสนอแก้พระธรรมนูญศาลยุติธรรมได้ หรือก็ตาม แต่แผนปฏิรูปประเทศของท่านเนี่ย ในฐานะรัฐมนตรีเนี่ยผมคิดว่า ในฐานะผู้บริหารแผนปฏิรูปประเทศในรูปแบบของการดูแลกระทรวงยุติธรรมเนี่ยท่านสามารถทำได้แน่นอนทำยังไงให้เกิดดุลอำนาจ ระหว่างสามอำนาจที่ชัดเจนนะครับผมคิดว่าหากท่านจะชี้แนะที่บอกว่าจะให้ผมไปยื่นนะครับ ผ่าน ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญผมคิดว่าต้องไปยื่นประธานศาลฎีกามากกว่านะฮะ ผมคิดว่าแน่นอนครับคงจะต้องมีการสอบถามติดตามเรื่องนี้เพื่อไม่ให้ บุคลากรระดับสำคัญของชาติ ที่ยอมสละชีวิตเพื่อผดุงความยุติธรรม แต่ สังคมก็ยังกังขา และ ก็ยังมีขบวนการที่เป็นที่เข้าใจกันว่า ผู้พิพากษาศาลชั้นต้นก็โดนกระทำแต่พูดไม่ได้ แน่นอนครับเราไปล่วงละเมิดอำนาจการตัดสินใจ ของการตัดสินของศาลไม่ได้แน่นอนนะครับเพียงแต่ในแง่ของกระบวนการของการ ให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงหรืออย่างน้อยๆการพูดคุยของท่านรัฐมนตรี ต่อผู้พิพากษา ต่อกระบวนการปลัดกระทรวงในรูปแบบที่ให้ กำลังใจผู้พิพากษาหรือแม้กระทั่งการพูดในเชิงพบปะพูดคุยในเชิงส่วนตัวผมคิดว่าท่านสามารถทำได้เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกที่สำคัญคือท่านบอกว่าท่านจะสร้างความเป็นธรรมให้กับประชาชนแต่ประชาชน ไม่มีความมั่นใจผมคิดว่า อันนี้คือโจทย์สำคัญที่ให้ประชาชนได้ตอบ ได้รู้สึกว่าประชาชนนะครับ มี สามารถได้รับความยุติธรรมได้แน่นอนนะครับซึ่ง <coughs> หากเราสามารถที่จะแก้ไขประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นตัวอย่าง ของการเสียสละชีวิต ประเทศไทยก็จะได้รับความเชื่อมั่นทั้งประชาจากประชาชนและก็ต่างประเทศด้วยนะครับคำถามครั้งที่สองอาจจะดูกว้างๆไปหน่อยนะท่านประธานแต่ว่าผมคิดว่าถ้าท่านรัฐมนตรีช่วยตอบอีกสักครั้งเถอะครับว่า ท่านพอมีที่จะช่องทางอื่นอีกหรือไม่นอกจากท่านตอบมาครั้งที่หนึ่งครับจากเวลาที่เหลือผมยินดีสละให้ท่านนะ
เชิญท่านรัฐมนตรีตอบครับ
ครับ ท่าน ประเสริฐพงษ์เข้าใจว่า บุคลากร ศาลเนี่ยเป็น ส่วน งานของกระทรวงยุติธรรมไม่ใช่นะครับไม่ใช่เป็นบุคลากรของกระทรวงยุติธรรม ศาลเนี่ยสามารถที่จะกำหนด หรือ ดำเนินการในเรื่องของระเบียบกฎเกณฑ์นะครับเรื่อง พระธรรมนูญศาลยุติธรรมเนี่ยศาลเป็นผู้เสนอเองขอแก้ไขเองได้ผ่านในส่วนงานที่ไม่ได้เกี่ยวข้องมาตรงกระทรวงยุติธรรมเลยนะครับกระทรวงยุติธรรมเนี่ยเป็นกระทรวงถ้าเทียบจาก ผู้คนที่ถูกพิพากษาแล้วเนี่ยเราเป็นปลายน้ำ นะครับปลายน้ำคือรับ ผู้ที่ถูกพิพากษาแล้วนะครับแล้วก็มาดำเนินการบริหารโทษดังกล่าวแต่ในส่วนของพี่น้องประชาชนนั้นเนี่ย มาบอก เล่าหรือมาร้องเรียนในส่วนของความไม่ได้เป็นธรรมอะไรต่างๆในกระทรวงยุติธรรมเนี่ยเราเราแก้ไขให้แต่เรา ไม่คิดว่าเราจะไปล่วงละเมิดในงานของศาลมากจนเกินไปในส่วนตรงนี้เนี่ย ที่ผมแนะนำไปเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เรา ปฏิบัติโดย ถูกต้องและสุภาพที่สุดนะครับที่เราผ่านทางประธาน สภาผู้แทนราษฎรผมขออยากให้เป็นอย่างนั้นแต่ในเรื่องของประชาชนเนี่ยท่านมาบอกที่ กระทรวงยุติธรรมได้เลยนะครับเรายินดีที่จะแก้ปัญหาให้ ได้ทั้งหมดนะครับในส่วนของการดำเนินการต่างๆเหล่านี้ในเรื่องของแนวนโยบายอะไรต่างๆเราก็สามารถพูดคุยในส่วนของงานของรัฐบาลและงานของสภาผู้แทนราษฎรได้ผมขอขอบคุณนะครับผมขอตอบสั้นๆเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับท่านประเสริฐพงษ์จะมีอะไรอีกไหมครับ
นิดเดียวท่านประธานก็ก็คิดว่าต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีอีกครั้ง
ครับครับ
ที่มาตอบทีนี้ เรื่องของการตรวจสอบถ่วงดุลเนี่ยสังคมเข้าใจว่ามันไม่มีอิสระจริงเพราะว่ามีการกดดันจาก ระดับที่อาวุโสสูงกว่าทำให้ซึ่งถ้า ไม่ไม่ทำตามก็จะมีผลในการดำรงตำแหน่งในภายหลังนะครับซึ่งนี่คือจากคำแถลงการ ของผู้เสียชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นวัฒนธรรมของ ระบบตุลาการระบบอาวุโสที่ถูกครอบงำเนี่ยประกอบการแทรกแซง นอกเหนือจากศาลก็ยังมีอีกด้วยนะครับเพราะว่า ในหลายคดีที่ผ่านมาเราก็จะเห็นในคดีการเมืองนะครับที่ยังไม่มีคำตัดสินด้วยซ้ำแต่ว่า ไม่ยอมให้มีการประกันตัวนะครับก็ไปอ้างว่ากลัวจะไปทำซ้ำอีกทั้งทั้งที่คดียังไม่ได้ตัดสินเลยก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สังคมกังขาเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อมีการเปิดโปงกันด้วยชีวิตถึงขนาดนี้ทำให้ผมคิดว่ามันมีน้ำหนักมากๆที่สังคมควรจะได้พูดถึงแล้วก็ จะได้ให้ประเทศไทยของเราอยู่เป็นที่น่าเชื่อถือขอบคุณท่านประธานและขอบคุณรัฐมนตรีครับ
ขอบคุณครับก็ ถือว่าเป็นการจบการถามตอบกระทู้ที่ หนึ่งจุดสามจุดหก นะครับ ของท่านสสประเสริฐพงษ์สอนนุวัฒน์ ต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะครับที่กรุณาให้เกียรติ ห้องกระทู้ถามแยกเฉพาะของพวกเรา